สวัสดีทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้า สวัสดีท่านที่กำลังชมอยู่ในขณะนี้นะคะ ทั้งในและต่างประเทศนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวพังยายคำแก้วค่ะ พาสาวๆเดินออกกำลังกาย ออกกำลังกายวันละนิดจิตแจ่มใส จะไปเที่ยวไหนกันดีเนาะวันนี้สาวๆ ยายนำหน้าอย่างเดียวเลย โชว์บั้นท้ายกันใหญ่เลยเนาะ รีบเดินรีบเดินจะได้ไปเที่ยวกันเร็วๆ บั้นท้ายใครสวยกว่ากัน ยายบอกว่าไม่ต้องมาส่องบั้นท้ายฉันเด้อ ยายดำหน้าลิ่วเลยนะยายเนี่ย ไวมากนะคะ เวลาให้เดินเนี่ยไวจริงๆ ยายคำแก้วนี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพังยายคำแก้วด้วยนะคะ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจนะคะ จะได้มีทางสู้ต่อไป ยายเดินกับแม่วารี ตัวยายนิดเดียว <laughs> เหมือนผู้สาวส่ำน้อยเพิ่นว่าซั่น แม่วารีเหมือนฮิปโป ดูสินะ เป็นเจ๊รถถังเลย จ้ำบึดจ้ำบึดเร็วๆเข้า ยืดเส้นยืดสายยามเช้าๆ ดูสาวๆสิเดินนะ อ่ะ ขอแซงหน้าหน่อย ดูหน้ายายก่อน ยายจะไปอาบน้ำก่อนนะคะ แล้วค่อยไปเที่ยว อาบน้ำกันแล้ว สดชื่น สดชื่น โอ้ น้ำไหลแรงนะคะ น้ำนี้ก็เป็นน้ำก๊อกใหญ่ เขาเรียกก๊อกข้างล่างเนาะนะคะ ช่วงนี้ก็ปรับปรุงนะคะ น้ำก็ไหลดี นิ่งเลยเหมือนหุ่นยนต์ละบัดทีนี้ อาบน้ำไปด้วยคุยไปด้วยนะคะ ช่วงเช้าๆนะคะ ที่ยายอัดคลิปนะคะ เขาชอบเปิดเพลงเนาะนะคะ ยายขวัญก็เลยต้อง ลบเสียงเพลงนะคะ แล้วก็มาคุยใหม่นะคะ เสียงก็อาจจะไม่ค่อยสนุกเหมือนเสียงจริงเนาะนะคะ ตอนเช้าๆนี่ถ่ายคลิปไม่ค่อยได้นะคะ ไลฟ์สดก็ไม่ค่อยได้ เพราะว่าเขาจะเปิดเพลงดังมากนะคะ กลัวติดลิขสิทธิ์เพลงเขานะคะ ยายขวัญก็เลยต้องลบเสียงเก่าออกนะคะ เอาเสียงใหม่เข้า ก็เลยต้องถ่ายเป็นคลิปนะคะ ไลฟ์สดไม่ได้เลยนะคะ เนี่ยอาบเสร็จแล้วไปเที่ยวกัน ยายนำหน้าอย่างเดียวเลย ยายเนี่ยจะไปทางไหนเนี่ย สวยแล้วสวยแล้ว อยู่ข้างในปางแบบนี้ไม่เป็นไรนะคะ ไม่วิ่ง ถ้าออกนอกปางเมื่อไหร่เสร็จเลยนะคะ ตามให้ทันเด้อ ตามไม่ทันก็ <laughs> สนุกเลยนะคะ น่าดู ในทางอ้อมปางนะคะ เที่ยวในปางนะคะ เที่ยวนอกปางไม่ได้ เดี๋ยวแม่วารีพาวิ่งเหมือนวันก่อนนะคะ ไม่ไหวเลย ไปอยู่ที่เก่า ไปอยู่ตรงต้นมะขามเทศ ชอบนะคะ ตรงนี้ชอบกินต้นมะขามเทศ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพังยายคำแก้วด้วยนะคะ ทุกๆท่านจ๋า ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ คุณยายก็ออกกำลังกายนะคะ วันละนิดนะคะ จิตแจ่มใส ความสุขเล็กๆน้อยๆนะคะ ของสองยายเรานะคะ แต่ละวัน